น้องชายของพระเอกเทพบัญชาหอมหวนสองครับ ติดตามไปด้วยดาวร้ายหัวไบธวัชชัยไม้หอมครับ
ไปยืนไกลๆกูสิ
ทำไมล่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเหมือนเลขสิบยังไงไม่รู้
แม่ให้หวยอีกแล้ว
ผมชื่อต้นศักดิ์ครับนายนะโผล่หัวออกมาไม่มัน ท่านอย่า คิดพาตัดคอ เลยนะแม่พ่อและน้องพี่
ลิเกทั้งโลกเชื่อตัวโกงไหมครับ
ไม่วะ
ไหลไปอาภัพอลาทพงศ์ เล่นกันทั้งคืนแม่ทั้งคืนทั้งคมถูกพระเอกทับผมเต็มที่
จริงจ้ะแม่จริงจริง
หากตัวโกงเลาะแหละอ่อนเลี้ยวอ่อนแรงท่านก็อาสาแข้งว่าช้า ละโถไอ้โกงอะไรโกงไม่เข้าท่าละทับผมนินทาทวนเทีย
พระเอกโปรยิม ตัวโกง
ก็โอนั่นนะเจพี่
ไม่มีประโยชน์สักอย่าง
โกงไม่ดี
สาวก็ไม่แลเหลียวหลัง เกลียดผมแม้กระทั่งน้องพี่ บางคนหน้าเขา ยืนกำหมัด
ทำไมครับ
ยุให้หมากัดผมยังมี
โอ้โห
ยังมี
ใจดำขนาดนั้นเลย
นี่คือดาวร้ายต้นศักดิ์นาคสิริ
โหดร้ายไปหรือเปล่าเฮ้เฮ้
เป็นตัวโกงก็งี้แหละ
ใช่
ทำอะไรก็สู้พระเอกไม่ได้ แต่วันนี้ล่ะก็ กูไม่มียอมหรอกวันแม่แม่
แน่นอน
แม่กูเยอะ
เราไม่ยอมสักอย่าง
พูดก็ว่าพูดไป เฮ้ย พี่จะบอกเองให้เอาบุญว่า
ว่าไงพี่
ในหมู่บ้านเปตวะ โดยที่มีพี่นี่นะเป็นศิษย์เอกของพ่อครู ตาขยีแห่งหมู่บ้านเปตวะมึงรู้ไหมว่าพ่อครูเนี่ย
แน่นอน
มีลูกสาว สวยสวย
จริงๆเหรอ
มายุรีไงวะ นี่แหละที่กูใฝ่ฝันที่สุด
โอ้โห
กูต้องได้มายุรีประคองกูจะเป็นลูกเขยของพ่อครู
ถูกต้องพี่
ถูกไหม
ราศีจับ
ราศีจับเพราะฉะนั้นวันนี้
แน่นอน
เราไปหามายุรีกัน
ได้โอกาสแล้ว
ไปบอกความรักของความรักเลย
บอกความในใจไปหมด
เออบอกว่าพี่เนี่ยรักมายุรีมายุรีอะไรพี่จะหาให้
ใช่แล้ว
มิวสิก
ไป
ชา
นี่คือทีมงานการแแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอม
โอเค โกเต้น เฮ้เฮ้ เกิดเป็นตัวโกง
ยาวไปยาวไป
ใครจะหลงเสน่ห์ก่อกวนเกเรยกไปเรื่อยไป ดาวร้ายใจดีเคยมีบ้างไหม ไม่หลอกลวงใครหญิงชายไม่เป็น
รุ่นพี่ไม่มอง
เฮ้ย
รุ่นน้องก็น่า
เฮ้เฮ้
แฟนผมก็หายสองไม่แลเห็น เพื่อนเอ๋ยทำใจ
เออ
ถ้าไม่จำเป็นเกิดก็ตามเกณฑ์เกณฑ์ต้องเป็นตัวโกงไป
ดีมากไป
ดีใจฉันได้เธอมาจากขนอมของเธอ
เฮ้ยชอบ
ยามมองฉันถึงได้เลยยามเธอต้องยิ้มไม่มาแก้มเธอแดงหนักหนา เจ็ดนาฬิกา
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงร้องให้จบเพลงไปสิ
มา